เนี่ยตอนนี้มีภาวะที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่าง คืออาการไตวาย ซึ่งสาเหตุของการไตวายเนี่ยเกิดจากภาวะที่โควิด ลงไปที่ปอด แล้วตัวปอดเนี่ยอักเสบเพิ่มมากขึ้น จนปอดเนี่ยไปสร้างความเชื่อมโยงกับตัวไตที่ทำให้ไตเนี่ยรับมือกับร่างกายรับมือกับเชื้อโรคที่เข้าไปไม่ไหวไตก็เลยวายไปอีกตอนนี้นะครับ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างอันตรายครับที่สุดท้ายที่ทำได้ตอนนี้คือ ใช้วิธีการฟอกไต ถ้าคุณหมอท่านใดที่ดูอยู่ หรือว่าอาจารย์หมอท่านที่ คุ้นเคยกับวิธีการรักษา ที่เป็นแบบผู้ป่วยแบบเนี้ยรบกวนช่วย พวกเราด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาเลย ครอบครัวเรา3คนพี่น้อง คุณแม่ ได้รับรู้ขอบคุณมากๆจริงๆ ขอบคุณจริงๆค่ะ เพราะถ้ามีหมอท่านใดหรือแพทย์ท่านใดที่เก่งด้านนี้ ช่วยพ่อหนูด้วยนะ
ขอบคุณนะครับ
ในขณะที่พี่น้องในวงการบันเทิงนะคะ ก็ต่างมาส่งกำลังใจให้น้าค่อมผ่านโลกโซเชียลอย่างล้นหลามเลยค่ะ อย่างพี่บอลเชิญยิ้มก็อัดคลิปยกมือไหว้ขอทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ หรือแพทย์ที่เคยรักษาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครให้เข้ามาช่วยเหลือน้าค่อมด้วยนะคะ เช่นเดียวกับคุณแจ๊สชวนชื่นและคุณตั๊กบริบูรณ์ค่ะ ที่ลงคลิปให้กำลังใจ และวอนไปถึงคุณหมอให้ช่วยน้าค่อมเหมือนกัน นอกจากนี้ยังมีเพื่อนตลกรุ่นเก่าอย่างอโนตเชิญยิ้มค่ะ ที่โพสต์ถึงน้าค่อมว่าให้รีบหายได้แล้ว ยังมีมุกตลกรอเล่นด้วยอีกเยอะเลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีเหล่าดาราอีกมากมายที่ร่วมส่งกำลังใจให้น้าค่อมทั้งพี่เต๋าสมชาย พี่หนูเล็กก่อนบ่ายโยยศวดีค่ะ คุณตุ๊กกี้ คุณอ้วนรังสิตคุณบุ๋มปนัดดา และเบลล่ารานี โดยเบลล่าได้โพสต์ถึงน้าค่อมที่เคยร่วมงานกันในภาพยนตร์เรื่องอีเรียมซิ่งนะคะ ว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองน้าค่อมให้ปลอดภัยหายดี และกลับมาสร้างเสียงหัวเราะด้วยกันอีกครั้งค่ะ ขณะที่ด้านแฟนๆของน้าค่อมก็พากันติดแฮชแท็กส่งใจให้น้าค่อมใน Twitter นะคะจนขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งเลยค่ะ กำลังใจดีขนาดนี้เชื่อว่าน้าค่อมต้องอาการดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ยังไงก็ขอให้น้าค่อมปลอดภัยแล้วก็กลับมาสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนได้ไวๆนะคะ